คั่วกลิ้งไก่สไตล์แม่สมศรีค่ะ เดียวเสร็จ เสร็จเลยนะคะ อร่อยไม่ต้องเติมอะไรอย่างอื่นเลยนะคะ พี่น้องค่ะนี่ค่ะ ผงคั่วกลิ้งในต่างแดนนะคะ พี่น้องค่ะ
Oh yeah, I remember that. Six from each level. Uh, two for
เราใส่เนื้อไก่ลงไปผัดนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้เราแม่สมศรีเข้าครัวทำคั่วกลิ้ง สวัสดีนะคะ อยู่กับแม่ส้มสมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้ทำคั่วกลิ้งให้พ่อใหญ่กับเด็กๆนะคะ พี่น้องค่ะ คั่วกลิ้งไก่ค่ะ ดูสิคะ มีซองนี้นะคะ จบง่ายๆและอร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะใส่ผงนี้เข้าไปนะคะ ผงคั่วกลิ้งสำเร็จรูปค่ะ ตอนนี้ใส่ผงคั่วกลิ้งลงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ ใส่ผงคั่วกลิ้งลงไปแล้วนะคะ เรารอให้ไก่สุกสักแป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เรามาใส่ใบมะกรูดกับพริกลงไปนะคะ สาวน้อยสั่งใบมะกรูดเยอะๆนะคะ พี่น้องค่ะ สาวน้อยบ้านนี้ชอบใบมะกรูดค่ะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะคะ พี่น้องค่ะว่าคั่วกลิ้งไก่ จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย มาค่ะมามาทานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ วันนี้เรากินกันง่ายๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ คั่วกลิ้งไก่ค่ะ ดูสีสันสิคะ คั่วกลิ้งไก่สไตล์แม่สมศรีค่ะ ดูสีสันสิคะเพื่อนๆค่ะ ว้าว น่าทานมากค่ะ คั่วกลิ้งไก่สไตล์แม่สมศรี คั่วกลิ้งไก่ต่างแดนนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้เราไม่ได้สับไก่นะคะ เราทำกันแบบไก่เป็นชิ้นๆเลยค่ะ วันนี้ แม่ทำกับข้าวไปลูกก็ นั่งอยู่ข้างๆไปนะคะ พี่น้องค่ะ ดูเสีย ดูสีสันนะคะ คั่วกลิ้งไก่บายแม่สมศรีค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตในต่างแดนนะคะ พี่น้องค่ะ อยู่เรียนอย่างไรหมูเรียนอย่างไรบอกแม่ฟังเบิ้ง ส้มๆค่ะเรียนอย่างไรหมูนี่
เออผมได้เรียนเกี่ยวกับเออ
เรียนเกี่ยวกับอะไรวันนี้ ไหนคุยให้ฟังสิ
พละ
ภาระพี่อีกับอย่างอีก
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ
สูตรคูณ
สุดคูณ
และ
และยัง
เออเออ
และยังคือโดนไหนคือคิดโดนแท้
ก็เออ
และอะไร
เออเออไอที
ไอทีซาร่าล่ะอยู่กินซัมซอนจะกินอย่างโรงเรียน กินอะไรที่โรงเรียนมึง
ผมได้กิน How do you say chip?
คือกันเซชีพออเฟนไฟ
ผมได้กินเฟรนช์ฟราย
กับ
กับปลา
ปลาปลาเนี่ยปลาอย่าง
ปลา fish fingers.
fish finger ปลาทอดปลาอะไรปลานิ้วบ่ fish finger ปลาปลาเล็กๆปลาชิ้นเล็กๆอู้ดูสีคั่วกลิ้งสิคะพี่น้องค่ะว้าวลูกเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะคะ นั่งรอนะคะว่าแม่จะทำเสร็จตอนไหนนะคะ นั่งรออยู่ข้างเตาเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้ไก่ ให้ไก่เข้าเนื้อให้ไก่เข้ากับเครื่องเทศก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะคั่วกลิ้งสไตล์แม่สมศรีนะคะเพื่อนๆค่ะซาน่าค่ะซาน่าหนูเรียนอะไรมาคะวันนี้
เออหนูเรียนเกี่ยวกับเอ่อ art
อาร์ตอย่างอีกวิชาเดียวมือนี่เรียนวิชาเดียว
Yeah, yeah, yeah.
โอ้คิดไหมแมนบอวิชา
Ah, the whole day.
เดียว
We were on transition day. Oh. So who's your art teacher?
วันนี้เรากินคั่วกลิ้งกับไข่เจียวนะคะ แม่จะทำไข่เจียวให้กินด้วยได้ยินไหม
What?
คั่วกลิ้งกับไข่เจียวคั่วกลิ้งกับไข่เจียวค่ะวันนี้คั่วกลิ้งกับไข่เจียวดูนะคะ
Good.
ให้มันเข้าอ่ารอสักพักให้ให้อ่าเรียกว่าอะไรอะผงคั่วกลิ้งเข้าไปในเนื้อไก่เรานะคะ เราจะได้หอมๆเราก็เคี่ยวต่อไปค่ะเพื่อนๆค่ะเราไม่รีบค่ะทำอาหารเราต้องใจเย็นๆนะคะ เด็กๆเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนหิวแค่ไหนก็ต้องคอยได้นะคะพี่น้องค่ะหิวแค่ไหนก็ต้องคอยนะคะตอนนี้เพราะว่าแม่สมศรีก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะมาทำไข่เจียวไข่เจียวใส่หอมใส่หอมแดงนะคะพี่น้องค่ะ
No, no. You put it back.
หอมแดงเราดูสิคะหัวใหญ่มากหอมแดงที่นี่หัวใหญ่มากค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำไข่เจียวใส่หอมแดงนะคะลูกๆก็ไม่รู้เล่นอะไรกันนะคะ
Maybe a little bit. Okay.
Lisa. Lisa.
เฮ็ดอิหยังกัน
Uh,
ทำอะไรกัน อ๋อใส่ซื้อ
We need Reese's mommy. But someone took my ruler.
ไหว
Back what? Oh, he's. I think he needs to lunch. I think he's in a
แม่เก็บทิ้งเบิดแล้วคุณจักบ่
What?
แม่แม่เก็บทิ้งเบิดแล้วอ่ะกันอ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังไม้บรรทัดน่ะแม่เก็บทิ้งเบิดแล้ว
Really?
เย่
Why? I need it. Ah! Sorry, sorry. Plus Sal needs it.
เพราะว่าแม่เอาทิ้งแล้วมันจะหาจังได
When Timo tries to
มันซื้อใหม่ตัว
I know, but we're just wasting money. Where's the ruler? Me and that colouring box are in here.
หาเบิ่งนั่นน่ะ นี่บ่ ตอนนี้
I'll check this
ไก่เราเริ่มน้ำเริ่ม น้ำเริ่มเล็กน้อยแล้วนะคะ
Yeah, keep it
เพราะว่า แม่สมศรีปล่อยให้ ปล่อยให้เครื่องเทศเข้าในเนื้อไก่นะคะพี่น้องค่ะสุกแล้วค่ะแต่ว่าแม่สมศรีเคี่ยว เคี่ยวให้เนื้อให้เครื่องเทศเข้าไปในเนื้อไก่นะคะพี่น้องค่ะ มันถึงจะเข้มข้นนะคะวันนี้ใส่ผงอ่า เพราะว่าแม่สมศรีใช้ เขาเรียกว่าอะไรคั่วกลิ้งผงสำเร็จรูปนะคะพี่น้องค่ะเราใช้ผงผงนี้ซองเดียวเสร็จ เสร็จเลยนะคะอร่อยไม่ต้องเติมอะไรอย่างอื่นเลยนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะผงคั่วกลิ้งในต่างแดนนะคะพี่น้องค่ะ
Oh yeah, I remember
ค่ะลูกๆก็จะเล่นกันอยู่ ข้างๆเตาแม่เลยนะคะ ปิดค่ะปิด นะ วันนี้เราเข้าครัวกันสไตล์ สไตล์ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆก็เล่นอะไรกันไม่รู้นะคะข้างหลังนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะมาค่ะมามากินคั่วกลิ้งไก่สไตล์แม่สมศรีด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะพี่น้องค่ะ
One more will do, okay? Uh, Two, one, go. That's five. We only need one more. Stop. We only need one more. Six for each level. Uh, two for each.